สามวิธีสังเกตมันสำปะหลังต้องการปุ๋ยช่วงใดมาเบิ่งครับ นี่แหละคือช่วงที่มันสำปะหลังของเราต้องการปุ๋ยพี่น้องคันว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันสำปะหลังต้องการปุ๋ยแล้วสายพันธุ์ที่มันบ่แตกกิ่งเด้อย่างเช่นสายพันธุ์เนี่ย มันปะปนกันมาเนาะ ให้มาเบิ่งที่พื้นพี่น้องมันมีข้อสังเกตอยู่สามข้อครับ เนาะ ให้มาเบิ่งที่พื้น คือการหากินของพืชเขาเขาจะดูดซึมซับอาหารทางปลายราก นี่นี่ นี่ครับให้สังเกตที่พื้นก็คือเขาจะ สร้างปลายรากออกมาเพื่อหุงหาอาหารกินนี่นี่นี่ตึง นี่นี่ นี่ครับ นี่แหละคือช่วงที่มันสำปะหลังต้องการปุ๋ยมากที่สุดและเพื่อไปสะสมไว้ในต้น และใบเพื่อสร้างแป้งในในภายภาคหน้านี่นี่ครับเห็นบ่นี่ เขาจะออกมาเพื่อหุงหาอาหารกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือถ้ามันใดมันสายพันธุ์ใดที่มันบ่แตกกิ่งกับช่วงที่ใบมันมันน้อยๆเบิ่งควบคู่กันว่ามันแตกหากขาวๆออกมาบ่คันมันแตกหากขาวๆออกมาก็แสดงว่า ช่วงนั้นแหละครับพี่น้องที่มันสำปะหลังของเราต้องการปุ๋ย เอาซุ่มหมูแตกกิ่งนี่แหละมาเปรียบเทียบบ่แม่นแตกกิ่ง ว่ามันแตกแตกช่อดอกในช่วงอายุประมาณใดเอาช่วงนี้มาเป็นเกณฑ์ครับเนาะช่วงนี้เขาจะแตกกิ่งในช่วงอายุประมาณสามถึงสี่เดือนนะครับหรือหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นี่คือช่วงมันสำปะหลังต้องการปุ๋ยนะครับอันนี้ผมใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้วเด้พี่น้อง คือแล้วในช่วงสองเดือนให้สังเกตจังไดสังเกตคือกันครับของเขา เขาสิ แตกปลายหากขาวๆออกมาเพื่อหุงหาอาหารกินพี่น้องเนาะทำความเข้าใจหมองนี้ ใส่ปุ๋ยสูตรใดในช่วงมันอายุหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อนี่ เอ็น พี เค ให้ครบนะครับผมเปรียบเทียบได้เป็นสอง หนึ่ง สามหรือสอง หนึ่ง สอง ให้พี่น้องไปประดิษฐ์เอาเนาะแต่ถ้าเป็นสูตรของผมก็จะเป็นสิบหก แปด แปด สองสอบ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่งสอบแล้วก็วัสดุปรับปรุงดินยี่ห้อใดก็ได้ มาผสมกันมันจะเป็นสี่สอบอัตราการใส่ก็ ยี่สิบกิโลบ่เกินยี่สิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับแต่พวกนี้ อัดไปเลยยี่สิบห้าถึงสามสิบโลอย่าไปใส่ไรละกระสอบกับพ่อพี่น้องทิมครับทิมแน่นอน หลายๆคนบอกว่าหลังสี่เดือนหลังสี่เดือนกันไปใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังมันสำปะหลังมันบ่ได้กินอาหารของพืชก็คือปุ๋ยนะครับว่าง่ายๆให้เปรียบเทียบมองนี้เนาะพี่น้องนี่ นี่คือช่อดอก ช่อดอกนะครับผม ตอนนี้มันอายุหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมื้อเต็มเนาะ คือ เอามันสำปะหลังแปลงอื่นมาเปรียบเทียบก็ได้ว่าให้มันเหมาะสมใส่ปุ๋ยช่วงใดนี่สายพันธุ์นี่มันบ่แตกกิ่งนี่เฮ็ดจังได นี่นี่ครับเฮ็ดจังไดนี่เลยครับ ไปเบิ่งมันแปลงอื่นก็ได้พี่น้องว่ามันแตกกิ่งช่วงอายุกี่เดือน เนาะ บ่แม่นแตกกิ่ง แตกช่อดอกครับแตกช่อดอก เนาะเอาพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม